ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แค่มีสายลมอยู่ กอด
หัวใจอ้ายฮ้องดังว่าโดดีดง ดีโดดีดง แล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถื่อกะมง เท่งโมะเท่งมงเต้นโดดีดง
Break it down and then we're lost until we found and we're high further from the ground.
Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Tu fais la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines.
세상에 소리 지르 I love you는 사랑한다고.
จะไม่ให้หลงให้ได้ไง ช่างน่ารักจะตายไป แต่คงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ คือฉันเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือของ
Eu quero tchu, eu quero tchá. Se liga nessa nova onda. Tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá.
ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา
น้องขอโทษแล้ว น้องขอโทษพี่แล้ว พี่ซุกน้อง น้องมาขอโทษหน่อย เห็นบ่ โอ้ยเฮีย มาเถอะ เออ ฝากมาเถอะ
นี่คือกล้อง อันนี้คือเลขาบิ๊กไบค์ครับ อันนี้ผมเลขาเพชรครับ ผมคือตำรวจนะครับ ผมคือเลขาประธานบริษัทครับ